Bilstein บี หก นะครับ ชุดนี้นุ่มหนึบขับดีแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมพบกันอีกแล้วครับกับพี่หนึ่งป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ครับ วันนี้แฟนเพจนำรถเบนซ์นะครับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ครับ รหัสตัวถังนะครับ ดับเบิลยู หนึ่งหกหก ครับ มาอัปเกรดชุดช่วงล่างครับ วันนี้เราเดี๋ยวเราใส่ Bilstein ให้ครับผม Bilstein บี หก นะครับ ชุดนี้นุ่มหนึบขับดีแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ต้องเจ้าชุดนี้เลยครับผม เจ้า Bilstein บี หก ชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดโช้คตรงรุ่นนะครับจากเยอรมนีนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่า Bilstein เนี่ยมีหลายซีรีส์ครับ ไม่ว่าจะเป็น บี หก บี แปด บี สิบสอง บี สิบหก ครับ เจ้าคันนี้เนี่ยใส่ บี หก เพราะต้องการความสูง standard นะครับ ซื้อที่เรานะครับนำเข้าถูกต้องนะครับ โดยบริษัทท็อปฟอร์มนะครับ ตัวนี้รับประกัน สอง ปีครับนี่นะฮะ เวลาประกอบเนี่ยต้องทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะตัวนี้มีรายละเอียดในการติดตั้งนิดนึงครับผม ที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับ ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ในเรื่องของการติดตั้งนะครับโช้คอัปเกรดแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเรามีความชำนาญครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เช็คด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็ติดตั้งยากนิดนึงฮะ นี่นะครับ ชุดโช้ค Bilstein นะครับจากประเทศเยอรมนีนะฮะ คุณมั่นใจได้ในเรื่องของความหนึบความนิ่มนะครับ แล้วก็ความนิ่งของตัวรถนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับจากเยอรมนีนะครับ ตรงรุ่นครับรถยุโรปแน่นอนครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปตั้งศูนย์ครับนี่นะฮะ ตอนนี้รถเราเสร็จแล้วครับ ก็ส่งมอบลูกค้าได้เลยครับ ชุดโช้ค Bilstein นะครับ อย่าลืมนึกถึงป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับ